นี่นะทรานซิสเตอร์นะครับเรามาดูตัวจริงนี่ทรานซิสเตอร์ทั่วไป นะมันก็จะมีอยู่2ชนิดแต่เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าชนิด อะไรเป็นชนิดอะไร นะแล้วขามันอยู่ตรงไหนอย่างที่เพื่อนถามนะครับ ทรานซิสเตอร์แต่ละบริษัทผลิตออกมาไม่ใช่ว่าทรานซิสเตอร์ขา B จะอยู่ตรงกลางเสมอไม่ใช่นะครับ เราต้องวัดทดสอบ นะเราต้องวัดดูนะ สิ่งแรกที่เราจะทราบได้หรือวิธีการหาก็คือ1นะครับอย่างที่บอกว่า search Google search เบอร์มันเข้าไป นะ search เบอร์เข้าไปไปดู Data Sheet มันเขาเรียกว่า Data Sheet มันก็จะออกมาดูเลยว่าขานี้ขาอะไรนี่ขานี้ขาอะไรมีกี่แอมป์ นะครับ step แรก step ที่2คือการวัด อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์หมวกนะทรานซิสเตอร์หมวกส่วนมากจะมีขา E กับขา อะไรครับขา B กับขา E ขา C จะเป็นโครง ขา C จะเป็นโครงนะครับอันนี้ทรานซิสเตอร์หมวกนะจะใช้เขาเรียกอะไร เครื่องช็อตปลาหรือเครื่องอะไรนะเคยเห็นไหมจะเห็นบ่อยนะครับไอ้พวกนี้นะครับ ทีนี้ทรานซิสเตอร์เดี๋ยวครูจะวัดให้ดู ทีนี้มันมีอยู่2เบอร์ นะมี TIP 295 กับ 3055 แน่นอนครับมันต้องคนละชนิดแน่นอน นะครับมันจะมีชนิด NPN กับ PNP ทีนี้ มาดูตรงนี้สัญลักษณ์ของเราเมื่อกี้คุณครูได้อธิบายบนกระดานไปแล้ว เรามาทำความรู้จักมัลติมิเตอร์มัลติมิเตอร์นี่เราเรียกว่ามัลติมิเตอร์อนาล็อก อนาล็อกนั้นนะครับถ้าเราปรับย่าน ไปย่าน DC เนี่ย สายสีแดงเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ย นะฮะเวลาเราวัดย่าน DC เนี่ยสายสีแดงเนี่ย จะต้องไปจับที่ขั้วบวกใช่ไหม สายสีดำจะต้องไปจับที่ขั้วลบใช่ไหม เวลาเราวัด ไฟ DC แต่ถ้าเวลาเราวัด ค่าความต้านทานไม่ว่าจะเป็นย่านใดนะตั้งแต่ R คูณ1จนถึง R คูณ10มันจะสลับกันสายสีแดงจะกลายเป็น สายสีแดงจะกลายเป็นลบสายสีดำจะกลายเป็น มันจะสลับกันโอเคไหมครับจะสลับกันนะนี่มัลติมิเตอร์เราดูนะครับเราจะใช้วันนี้เราจะใช้2ย่าน1 R คูณ10ก่อนที่เราจะวัดเราทดสอบดูนะครับ เราเรียกว่าการ adjust หรือ zero ohm ให้เราตั้งไปที่ R คูณ10แล้วเราหมุนนะตัว adjust เนี่ยปุ่ม adjust หรือปุ่ม zero ohm เนี่ยให้มัน เข็มไปชี้กับอะไรครับเลข0ตาม step เราเลยนะเพื่อป้องกันบางทีเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้เราจิ้มเลยเข็มมันตีไปเดี๋ยวมันจะหักเพราะฉะนั้นนะเราต้องปรับนะต้องปรับให้ได้ zero โอเคไหมครับ เอาชนิดแรกก่อนเดี๋ยวพวกเราช่วยตอบนะครับเวลาครูวัด นะ step แรกเราตั้ง R คูณ10นะเราจะวัดหา ชนิดและหาขา B ก่อนเราทำไงครับเราก็ทำการวัดสุ่มเลยนะครับ คู่ที่1เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์ตีขึ้นแล้ว นะครับเราเก็บนะเก็บไว้เก็บเป็นข้อมูลไว้ย้ายครั้งที่2ใช่ไหมลูก ครั้งที่2ขึ้นไหมขึ้นเราสงสัยได้เลยว่าไอ้ขานี้เป็นขา B หรือเปล่าแต่เรายังไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากัน3ทำไง3ใช่ไหม4วันให้ครบก่อน ทำไงต่อ5แล้วก็6เห็นไหมครับขึ้นกี่ครั้งเมื่อกี้ ขึ้น2ครั้งคือตรงนี้ใช่ไหม ขึ้น2ครั้งแบบนี้นะแล้วถ้าเราสลับเอาสายสีดำมาจับแทน ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสรุปได้เลยว่า
ขาบี
ขา B อยู่ไหนครับ
อันที่หนึ่ง
ขา B อยู่นี่ อยู่ขาแรก ขา B อยู่ขาแรกสายสีแดงจับอยู่ที่ขา B ชนิดอะไร
NPN
ชนิดอะไรครับ
อ๋อ PNP
ชนิดอะไร
PN
PNP เพราะอะไรเพราะไฟลบอยู่ตรงกลางหรืออยู่ขา B ไหนไฟลบอยู่ไหนครับ ไฟลบอยู่ไหนอยู่อันล่างใช่ไหม นี่ ไฟลบอยู่ขา B ที่เหลือมันก็จะเป็นอะไรครับ PNP โอเคไหมเรารู้ละเรารู้ละ เรารู้แล้วนะว่า เรารู้ละว่าขานี้เป็นขา B ชนิดอะไรครับ ชนิดอะไร PNP โอเค เสร็จแล้ว กลับมาต่อนะ กลับมาต่อนะครับ ขึ้นขึ้น นะครับขึ้นขึ้น ขา B ชนิด PNP ต่อไปเราอยากจะทราบว่าขาไหนเป็นขา E ให้เราวัดหาขา E ขา E ขา E ของเขานะครับขา E ของเขาต้องป้อนไฟอะไร ขา E ของเขาต้องเป็นไฟอะไรเนี่ยเป็นไฟบวกใช่ไหม ต้องไฟบวกใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ขยับมาครับขยับมาคู่นี้ คู่นี้มันเป็นขา B ไปแล้วเนี่ยขา B ไปแล้วเราไม่ต้องไปสนใจแล้วเรารู้ว่าเป็นขา B แล้วขยับมาแต่ก่อนขยับเราตั้ง R คูณ10กิโล เพราะความต้านทานขา C กับขา E เนี่ยมันค่อนข้างเยอะเรา zero โอห์มก่อน พอตั้ง10กิโลเรา zero โอห์มก่อนอย่าให้เข็มมันไปตีเยอะเกิน ให้มันเท่ากับ0นั้น นะครับเราก็มาจับที่คู่นี้ คู่นี้เสร็จแล้วให้เราใช้วิธีการ bias ให้กับทรานซิสเตอร์โดยการเอามือมาแตะ ที่สายสีแดงสายสีแดงมีศักย์ไฟเป็น
ลบ
ลบเราต้องเอาลบป้อนที่ขา B ใช่ไหมครับเราก็ มาจิ้มปุ๊บเห็นไหมครับแล้วเราก็เอามือมาแตะที่ขา B เห็นไหมครับเห็นเข็มมิเตอร์ไหม เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์กระดิกขึ้นเห็นไหม นี่เข็มมิเตอร์กระดิกขึ้นแสดงว่า เนี่ย นะครับแสดงว่า ขา ที่จับอยู่ด้านขวาเนี่ยเป็นขา E เพราะว่าสายสีดำมันจับอยู่สายสีดำมีศักย์ไฟเป็นบวกนี่ฮะ ครับเราก็มาเขียนไว้นะครับ ขา C แล้วก็ขา E นะครับครบหมดแล้ว นะครับ B C และ E ง่ายนิดเดียวนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูนะครับ นะการวัดเราก็วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราวัดเราไล่ดูนะครับ นะขา B นะครับ เราก็ นะสลับมา เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะตรงตาม นะที่เรา วาดสัญลักษณ์ไว้ก็คือ B C และก็ E โอเคไหมครับ นะฮะ ตอนนี้ เราปรับย่าน R คูณ 10แล้วก็กระตุ้นที่ขา B นะครับเราใช้มือแตะมิเตอร์ นะที่สายมิเตอร์แล้วเรากระตุ้นที่ขา B เห็นไหมฮะ เนี่ยพอกระตุ้นปุ๊บเข็มมันจะขึ้นมันจะตีขึ้นขา C ขา E เปรียบเสมือนสวิตช์ นะครับพอเรากระตุ้นที่ขา B เสร็จปุ๊บเนี่ยเข็มมิเตอร์มันจะขึ้น นะครับ โอเคไหมฮะ ครับต่อไป ทีนี้เรามาดู นะฮะการวัดทรานซิสเตอร์ชนิด นะ NPN นะครับเราก็วัดตามปกติครับนะเราก็สุ่ม นะครับการวัดเราก็วัดไปก่อนครับให้ครบ6ครั้ง นะ3ย้ายสีดำมาเป็น4นะครับ5แล้วก็6เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเมื่อกี้เราไปดูนะครับที่มันขึ้นเมื่อกี้เราสายสีดำจับแล้วมันขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราสลับนะฮะเอาสายสีดำมาจับ นะจับที่ คิดว่าเป็นขา B นะฮะที่มันขึ้นเมื่อกี้สองครั้งนะครับเอาสายสีดำจับแล้วก็วัดปึ๊บปึ๊บขึ้นเห็นไหมฮะ ขึ้นแล้วเสร็จแล้วนะครับนะเราลองสลับดู ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแสดงว่าแน่นอนครับขาริมนี้เป็นขา B ขา B แน่นอน ทีนี้ขา B นะครับนะสายสีอะไรจับอยู่ สายสีอะไรครับ สายสีดำจับอยู่นี่เป็นขา B แน่นอน นะครับสายสีดำจับอยู่สายสีดำมีศักย์ไฟเป็นบวกบวกอยู่ตรงกลางดูสัญลักษณ์ครับ นะบวกอยู่ตรงขา B แสดงว่ามันเป็นชนิด NPN โอเคไหม ง่ายๆนะครับนะฮะเมื่อสักครู่นี้มันเป็น นะ PNP นะฮะแต่ชนิดนี้ นะเป็น NPN เพราะสายสีดำจับอยู่นะศักย์ไฟบวกอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงขา B โอเคไหมฮะ เช่นเดียวกันครับเราก็จะวัดหาขา E เราก็นะมาวัดอีกคู่หนึ่ง สังเกตไหมครับมันจะไม่ขึ้น นะจะไม่ขึ้นทีนี้ เราดูว่าขา E เนี่ยมันมีศักไฟเป็นอะไรครับเป็นลบสายสีแดงจับอยู่ใช่ไหมครับเราก็จะกระตุ้น ที่ขา B หรือ bias ให้มัน นะครับโดยการวัดคร่อม2ขานั้นแล้วก็เอามือไปแตะ นะที่สายมิเตอร์สีดำแล้วก็อีกนิ้วหนึ่งเราไปเขี่ยหรือไป bias ให้กับขา B เข็มมิเตอร์ก็จะตีขึ้นสังเกตไหมครับ นะเข็มมิเตอร์ก็จะตีขึ้น อย่างที่ครูบอกนะครับว่า ขา C ขา E เนี่ยมันเป็นเหมือนสวิตช์ทางอิเล็กทรอนิกส์ถ้ามีการ bias เมื่อไหร่ปุ๊บ นะครับมันก็จะเป็นเหมือนสวิตช์ วงจรปิดนะครับเข็มมิเตอร์ก็จะตีขึ้น นะแต่ถ้าเราสลับเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมสลับมันก็จะไม่ขึ้น นะสลับจะไม่ขึ้นเพราะว่าการ bias ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้เราก็จะสรุปได้ว่าขา B ขา E อยู่ริมแล้วก็ ขา C อยู่ตรงกลางก็จะสรุปได้ว่า B C แล้วก็ E โอเคไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ การวัดทรานซิสเตอร์2ชนิดนะเราวัดหาขาได้แล้วเราบอกชนิดได้แล้วเราบอกว่าดีหรือเสียได้แล้ว นะครับนะเราก็ แค่นี้แหละครับทรานซิสเตอร์เวลาเราวัดตรวจสอบนะครับ นะให้นักเรียนกลับไปเปิดย้อนดูนะครับวิธีการวัดและทดสอบ นะทรานซิสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนนะครับก็ให้ใช้วิธีการ bias ให้กับทรานซิสเตอร์ก็จะทำให้ นะเราทราบได้เลยว่านะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ไหมนะแต่ถ้าทรานซิสเตอร์วัดแล้วมันขึ้นทุกขาเลยแสดงว่ามันช็อตแต่ถ้าวัดไม่ขึ้นเลยก็แสดงว่ามันขาด โอเคไหมครับนี่ก็คือการวัดทรานซิสเตอร์นะครับ ครับสำหรับการวัดทรานซิสเตอร์สุดท้ายนี้นะครับแล้วก็ฝากกับทุกท่านได้ไป เปิดย้อนดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่ นะครับกับช่องสาระดีๆอย่างนี้ อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ